ສະບາຍດີ เอฟ ซี ตาเดชพระคุณทานเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านลาวเกียมสแตมพาสปอร์ต และก็ซื้อปี้ หรือว่าซื้อตั๋วเนาะขึ้นรถเมล์ระหว่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ และเรากำลังจะข้าม ขัวมิตรภาพ แห่งทำอิฐของ สปปลาวและราชอาณาจักรไทยนะพี่น้องเนาะให้เกียรติการเปิด ขัวมิตรภาพนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยในหลวงรัชกาลที่เก้าของไทย และท่านนุฮักภูมิสวรรค์ ประธานาประธานประเทศคนที่สามของสปปลาวเนาะ นี่ก็คือขัวเนาะภาษาลาวของสะพานเนาะ และมีอีกตำนานเพิ่นบอกว่านี่แหละคือหินฟูเนาะ หินฟูงูใหญ่เพิ่นว่าหนึ่งในคำบอกเล่า หรือว่าหนึ่งใน อ่าปริศนา ของเมืองเวียงจันทน์ว่าเมื่อใดหินฟูเนาะเมื่อนั้น ประเทศลาวจะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ยาก แต่มันก็แม่นแท้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนนี่เดินทางไปมาหาสู่ระหว่างไทยกับลาวนี่ยากหลาย แต่ในปัจจุบันเพียงแต่ห้านาทีเท่านั้นก็สามารถข้ามฟากได้ ถ้าใช้เรือบักข้าม น่าจะใช้เวลาสองชั่วโมง รวมทั้งกันต่อคิวเรือที่ยาวเหยียดเนาะคือภาพ ในอดีตโดยเฉพาะก็คือ ท่าเรือเมืองปากซันเนาะภายหลังเฮามาฮอด อ่าด่านไทยเนาะเฮาก็กรอกแบบฟอร์มเข้าเมืองเนาะแล้วก็ต่อคิวข้างในเพิ่นจะบ่ให้ถ่ายวิดีโอเนาะเฮาก็ใช้เวลาน้อยหนึ่ง และพาสปอร์ตเฮาก็ผ่านเนาะ และเฮาก็เตรียมตัวสิเดินทางไป
ประเทศไทยแหละเด้
จังหวัดบึงกาฬพี่น้อง
อ ดีใจพี่น้อง บ่ได้มาเมืองไทยนี่ สองเดือนแล้วคิดฮอดเมืองไทยหลายคิดฮอดเงินบาท เนาะ มื้อนี้ก็มาฮอดเมืองไทยแล้ว หัวหน้ามารับแล้วหัวหน้ามารับแล้ว เอ็น บี Holiday เพิ่นมารับแล้วพี่น้อง สบายดีหัวหน้ามารับแล้วพี่น้อง นี่แหละหัวหน้าฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย นี่คือบิ๊กบอสของผมเองครับที่ อ่าอยู่ฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ คันว่าผู้ใดก็ ลูกพี่ใหญ่เนาะ สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้โดยหจก เอ็น บี Holiday เนาะ รับจัดทัวร์ทั้งภายในและต่างประเทศ นะครับ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่จังหวัดเลย ถ้าใครสนใจก็สามารถใช้บริการที่เบอร์โทร อะไรพี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
ห้าสี่ห้าเก้า
ห้าสี่ห้าเก้าหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท
เอ็น
เอ็น บี Holiday Tour นะครับ .com นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องชาวไทยนะครับนะถ้าจะเดินทางไปเที่ยว ทั้งภายในและต่างประเทศก็ติดต่อไปที่ เอ็น บี Holiday Tour ได้นะครับและพิเศษ ไกด์สักจึกก็จะดูแลคณะนะครับนะอย่าลืมกันเลยกันนะติดต่อไปที่ เอ็น บี Holiday Tour
จากนั้นเราก็มุ่งหน้าเดินทางไปตามถนนสองหนึ่งสองหนองคายบึงกาฬเนาะพี่น้องเนาะระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเนาะใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง
อุโมงค์ต้นไม้งาม
ถนนเส้นนี้งามหลายเนาะพี่น้องเนาะ เราก่อนจะฮอดมุกดาหารนี่เราจะผ่าอุโมงค์ต้นไม้เนาะที่เป็นสั้นๆและก็ไปฮอด อ่าเพิ่นฮ้องว่าสะดือหรือว่าไสบือแม่น้ำของเนาะตรงกันข้ามกับเวิ้นธาตุบ้านเฮา
คล้ายๆกันนี่แหละดงสามารถ เป็นหินแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะเป็น
เนาะบ่อนนี้มันเลิกที่สุดเลยพี่น้องและอีกบ่โดนเฮาก็ไปฮอดอ่าขัวมิตรภาพห้าเนาะซึ่งจะสร้างไวๆนี้ระหว่างบึงกาฬปากซันเนาะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สิกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะหลังจากนั้นเฮาก็มาฮอดอ่าอำเภอเมืองบึงกาฬ
พายุเข้าพี่น้องเอ้ยพายุเข้าเวียดนามเลยเนี่ย
เนาะ หรือว่าจังหวัดบึงกาฬสมัยแต่กี้เนาะ
ดำปื้อๆ
ข้าพเจ้าเคยมาบุญส่งเรือบึงกาฬเนาะ แต่สมัยเมื่อก่อนนั้นเมืองกาฬเป็นแค่เมือง
อ่ะ นี่คือเทศบาลเมืองมุกดาหารนะพี่น้องเนาะ
เนาะ ตอนนี้เพิ่นยกเป็น จังหวัดเนาะจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศไทยเนาะแยกออกจาก
เอ้า เมืองบึงกาฬ
อ่าจังหวัดหนองคายเนาะแต่กี้ขึ้นกับหนองคายเนาะ
ลืมตลอดลืมตลอด ตอนนี้ก็มาฮอดโรงแรม The One บึงกาฬ เป็นโรงแรมที่ ใหญ่กว่าหมู่ในเมืองบึงกาฬนะพี่น้องนะ
ไปเช็คอินเรียบร้อยก็เตรียมตัวไปเลาะเลยพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี มื้อนี้สักชึกเองก็อยู่ที่ จังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นจังหวัดน้องใหม่จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศไทยเนาะ มื้อนี้ก็มากับ เอ่อ มากับ วินยูเนาะ เจ้าของเต็นท์ Max X เนาะเป็นเต็นท์นอนคุณภาพ อันนี้ก็เป็นลานแคมป์ของของ อำเภอบึงกาฬนะพี่น้องเนาะ บึงกาฬนี่ก็จะแยกออกจากหนองคายเนาะ มาบึงกาฬนี่ก็สิคิดฮอดเรื่อง ก็เกี่ยวกับพญานาคเนาะเพิ่นว่าบึงกาฬเนาะ คำว่าบึงกาฬเนาะ คำว่าบึงก็คือบึงเนาะภาษาลาวก็คือบึงเนาะ บึงกาฬเนาะเพิ่นเอิ้นว่าไสบือแม่น้ำโขงเนาะไสบือแม่น้ำคอง เวลาคนตกน้ำตกท่าหยังก็สิมาโผล่อยู่แถว บึงบึงบึงกาฬเนาะภาษาลาวกงแถวอ่าเขาฮ้องว่า เอ่อผู้ใดเคยไปเวินถาดน่ะเนาะมันจะตรงกันข้ามกับ
ตกน้ำนี่มาขึ้นตรงนี้แล้ว
อะไรครับ
จมน้ำโขงเนี่ย
ใช่อ่า
ตกน้ำโขงเหรอมามาขึ้นลอยลอยมาอย่างงี้วะ
เหนือเหนือนิดนึง มันมันอยู่หันมันจะมันเลิกที่สุดนะ ของแม่น้ำโขงอยู่ลาว
แล้วก็จะมาโผล่อยู่นี่
แม่นแม่นแม่นอยู่ฝั่งลาวเพิ่นจะฮ้องว่าเวินถาด
จมน้ำมา
แม่นแม่นมันเลิกเด้มันวนแบบนี้ครับ อ่า ภูสูงๆที่ท่านเห็นก็เป็นภูเขาควายเนาะพี่น้องเนาะ ภูเขาควายนี่ก็เปรียบเสมือน เอ่อ มหาวิทยาลัยของ ของสงฆ์หยังต่างๆ สายเกจิ
ออฟโรด
ผู้ใดสิ
หาเรื่องออฟโรด
อ่านั่งกรรมฐาน
อ๋อ
เนาะ ผู้ใดบ่ว่าจะเป็นหลวงปู่คูณ หลวงปู่แหวนเพิ่นก็ไป เอ่อ ผ่านภูเขาควายมาหมดแล้วเนาะ ความลี้ลับความอาถรรพ์ก็ที่สุดของประเทศลาวก็คือภูเขาควายนะพี่น้องเนาะ ภูเขาควายนี่มันจะติดกับหลายแขวงเนาะ สี่แขวงเนาะ ภาคใต้ก็จะติดกับ เอ่อ แขวงบริคำไซ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ภาค ภาคตะเวนตกก็สิติดกับแขวง เอ่อ กำแพงนคร ภาคเหนือก็จะติดกับแขวงเวียงจันทน์
อืม
ภาคตะเวนออกก็สิติดกับแขวงไชสมบูรณ์
อันนี้ชื่อภูเขาควายใช่ไหมครับ
เนาะ ภูเขาควายเนาะ เฮาเบิ่งเฮา
ออฟโรดออฟโรดมาเยอะนะเนี่ย พวกออฟโรดเมืองไทยข้ามไปเล่นเยอะ
ว่าแม่นแล้วแม่นๆมันจะมีรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ดังหลาย น้ำเปียนยลปา เจ้าของเดียวกับน้ำกัดยลปาแม่นแม่นอยู่นี่แหละ
อ๋อนับเป็นโยลปาอ๋ออยู่นี่ เออไปเราไม่ไปนู่นแล้วเราเที่ยวนี่เลยดีกว่า
เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ต้องไปไกลให้เหนื่อย
และและภูเขาควายนี้มีพันธุ์กล้วยไม้ที่เยอะที่สุดในโลกนะ
ภูเขาควายมีพันธุ์กล้วยไม้เยอะที่สุดในโลก
แม่น แม่น แม่น
อ๋อ
เป็น เป็นพันธุ์กล้วยไม้ธรรมชาติ
อ๋อเอ่อเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ บึงกาฬนะครับตอนนี้เรากำลังรอข้ามด่านเพื่อไปปากซันนะครับ แล้วก็อยู่ที่ถนนถนนข้าวเม่านะครับแล้วก็มาเจอไกด์ท้องถิ่นเรานะครับ
สบายดี
ทักษิณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องประเทศลาวนะครับ ตัวนี้อะไรครับคุณทักษิณครับข้างหน้านี้
อ่า ข้างหน้าจะเป็นเมืองปากซัน
เมืองปากซันเนาะเขาที่เห็นนี่คือภูเขาควาย
แม่นเมืองปากซัน ภูเขาควาย
เออ
เป็นภูที่แบบว่าคันสายเกจิเนาะ สายกรรมฐานเนี่ย
เออ
ต้องไปปฏิบัติธรรมอยู่ภูเขาควาย
อ๋อ
บ่ว่าจะเป็นอยู่ลาว อยู่ไทย อยู่เทิงภูเขาควายยังมีถ้ำปู อ่า หลวงปู่คูณอยู่
หลวงพ่อคูณ
แม่นมีถ้ำหลวงปู่แม่นแม่น
อ๋อมีถ้ำอยู่นี่ด้วยปัดโทษ ขึ้นยากไหมครับ
กะมัน มันมี มันส่วนหลายมันจะเป็นเขาแบบพระลานหินนะ
เออ
มันจะถ้าไปช่วงหน้าฝนมันก็จะมื่นจะลื่นหน่อยนึง
อ๋อมันจะหมื่น
แม่น
มันจะหมื่นแปลว่ามันจะลื่นนะครับผม
ลื่นลื่นลื่น ถ้าเราอยากเห็นแบบว่ามันเป็นภูเขาควายแท้ๆนะ ฟากนั้นมันจะเป็นอ่างแม่น้ำเงิม
อ๋อติดกับแม่น้ำเงิม
ติดแม่น้ำ ติดกับอ่างแม่น้ำเงิม เขื่อนแม่น้ำเงิม
เขื่อนแม่น้ำเงิม
อ่า เขื่อนแม่น้ำเงิม
อ๋อเขื่อนแม่น้ำเงิมที่
ใช่ใช่
ที่เป็นทางด่วนผ่านมาของของ
แม่น เมืองวังเวียง
วังเวียงไปเวียงจันทร์อ๋อ
แม่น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  ถ้าเรามาท่าลาดแล้วเราขี่เรือ เราขี่เรือคือ อ่า อย่างรถยนต์เรานี่สามารถเอาลงแพที่ท่าลาด
ลงแพได้ท่าลาด
แล้วก็ข้ามไปทางล่องแจ้ง
อ๋อข้ามข้ามตรงนี้ได้ด้วยล่องแจ้งนะ
ก็ได้ ข้ามท่าแพข้ามใส่แพ
ใส่แพนานไหม
แม่น นานนานประมาณสามชั่วโมง
เอาถ้าเราไปล่องแจ้งเราขึ้นจากนี้ก็ได้สิถ้างั้น
ได้ได้ได้แต่ แต่มันนาน
อ๋อ
ทางบ่ดีเด้
แต่มันนาน ทางพอดีอ๋อ
ทางบ่ดี ทางดีหมด
ทางดีหมด
ทางดีหมด เหลือแต่ทาง
หมดแล้ว
คือมื้ออื่นนี่สิเป็นหยังที่ตื่นเต้นเนาะ อย่างเมืองไทย
ทุ่มนะครับสองทุ่มเราจะมาพูดเรื่องการทำเอกสารข้ามแดนนะครับ
นี่คือ
ว่าเราจะได้เอกสารข้ามนะประมาณสองทุ่มนะครับ
อ่า วิว
เตรียมตัวนี้อยู่ถนนถนนข้าวเม่า
งามๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนั้นก็สิเป็นอ่าเมืองปากซันเนาะ
ทาง
เมืองปากซันอันนั้นจะเป็นโรงหมอเมืองปากซันเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็จะเป็นด่านเนาะด่านประเพณีเมืองปากซันส่วนเฮาสิแนมเห็นภูเขาควายเนาะภูเขาควายเนาะเป็นที่ปฏิบัติธรรม มีวัดหลายวัดเนาะบ่ว่าจะเป็นวัดอ่าพระบาทภูเขาควายเนาะวัดภูเขาควาย
เราประมาณค่ำ
มีวัดป่าหลายหลากหลายเลย
วัดอยู่ตรงนี้เยอะใช่ไหมครับ
วัดมีวัดเยอะ อันนั้นจะเป็นฝั่งปากซันเนาะพี่น้องเนาะบ่อนโรงหมอ อันนั้นเป็นท่าเรือโรงหมอ ขึ้นมานี่แม่นท่าเอ่ออันนั้นแม่นด่านเนาะมื้ออื่นเราสิข้ามหม้องหั้นเนาะ โอ้งามอีหลีธรรมชาติภูเขาควาย เนาะ
โอ้ภูเขาไฟสวยมากมีหมอกกำลังข้ามเขา
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มนั่งเล่นเนาะ เบิ่งวิวภูเขาควาย งามอีหลีพี่น้องนี่คือ
เริ่มมืดแล้วนี่ก็เป็นถนนที่ชาวบึงกาฬใช้นะครับก็
บรรยากาศยามแลงคักอีหลีพี่น้อง โอ้งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเราเบิ่งภูเขาควายจากฝั่งนี้ไปเนาะ บึงกาฬ
ตอนนี้อยู่บึงกาฬครับคุณ
หม้องนี้เพิ่นจะเอิ้นอ่าถนนข้าวก่ำ ตอนแลงก็เปิดเป็นตลาดมืดเนาะจะเปิดทุกๆมื้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ไปทานอะไรด้วยกัน
จากลา
หิวยัง
ท่านด้วยภาพบรรยากาศยามค่ำค่อยที่อำเภอบึงกาฬ เนาะเป็นอำเภอน้องใหม่เนาะ
ขอให้ท่านมีความสุขโชคดีตลอดกาล
จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศไทย
พบกันใหม่ อี พี ต่อไปพี่น้อง